พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ครับของ Thailand Max นะครับผมวันนี้ก็มาเที่ยว ห้างใหม่นะครับ Neighbor 24 นะครับผมสุขุมวิท 24 ครับ ก็มีคาเฟ่คาวดี้ นะครับ นะเพราะว่าด้านบนนี่จะมีอะไรนะ ฟาร์มใช่ไหม เราขึ้นไปรอบนึงแล้วพอดีสะดุดแมวซะก่อน <laughs> ไม่ได้ไปเหยียบแมวนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าแบบพอดีเจอแมวแล้วอยากลงไปถ่ายรูปก่อน ผมก็เลยบอกว่า ปิดเบรกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ว่ามีอะไรให้ดูบ้าง นะก็เป็น Japanese Restaurant ครับโดรายา นะครับหรือว่าโดรายะก็ได้ แล้วแต่จะเรียก นะครับแต่เมื่อกี้ผมลองนะครับแอร์เย็นมากๆนี่ครับ นี่ครับ โดรายาเข้าหน้าปลาดิบเนาะ ใช่ครับแล้วก็ร้านนี้ครับ Cloudy Farm Cloudy Coffee Farm ครับ โอเคเลื่อนอะไรใช่ไหม นึกว่าไม่เลื่อน นะครับ Cloudy Coffee Farm นะครับด้านหลัง พาเดิน ในห้างเลยเนาะ อันนี้ครับ Everyday House นะครับผมอันนี้ก็จัดฮาโลวีนนะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะ แต่พอหลุดไปสักพักผ่านไปสักเดือนนึงอะสมมุติ ก็ ไม่ได้มาสักพักตรงนี้ก็หายหมดแล้วนะครับ <laughs> หมวก4ใบนี่น่าจะหายหมดแล้ว นะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นร้านโทคัตสึโคเซกิ นะครับ ถ้า อยากมาลองรับประทานอาหารก็ ด้านบนนี้ก็มีนะ เป็นด้านหน้าครับก็มีภาพวาดเนาะ Neighbor 24เห็นไหมมีคนบอกมีคนมาสอบถามพอดีเลย นะครับ นี่ครับก็รูปภาพ นะ มีด้านบนอีกไหมครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรอีก อันนี้ชั้น3แล้ว มี4กับ5มันมี B1 L 2 3 4 5นะครับทั้งหมด6ชั้น นะครับอันนี้ชั้น4นะครับผมจะเป็น คลินิกเวชกรรม Origin Healthcare พร้อมพงษ์นะครับหรือว่า Wellnessa นั่นเองนะ อ่า อันนี้ โอเคชิลินก็ส่วนใหญ่จะมาในแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ อันนี้ครับ Dental เป็น ทันตแพทย์นะครับผมแบบน้ำทำฟันจัดฟันอะไรอย่างนี้นะครับ นะ นี่ครับก็จะมี B1 L 2 3 4 5อยู่ชั้น4นะนี่ก็ชั้นสูงสุดชั้น5นะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ <laughs> โอ้โห อิชิลินอ๋ออิชิลินโอเค นะ ดูแบบทำอันนี้เหรอครับ ใช่โอ้โห มีแบบพื้นที่ตรงนี้เหรอ โอ้ dresser room โอ้ซาวน่าโอเคดึงไรมิวโอ้โหอันนี้ อ๋ออันนี้บันไดเลื่อนนะบันไดเลื่อนโอเค แสดงว่าล็อกนี้ทั้งล็อกเนี่ยยังไม่มีใครอยู่ โอ้โหเขาเรียกว่าเหมาทั้งชั้นเลยนะครับ นะ โอเคอ่ะลงไปครับ ลงไปที่ภาพวาดนะครับ ใช่ครับ จริงจะลงลิฟต์ก็ได้ แฮร์ริสโตอ๋อแฮร์ริสโต แฮร์ริสโต โอเคที่ภาพวาด โอ้มีตุ๊กตาหมา อะไรเงี้ย มีกระต่ายมีหมีอะไรเงี้ยครับน่ารักน่ารักรอคุณอยู่หรือมีพรมเช็ดเท้าน่ารักน่ารัก นะครับ Everyday House ครับใช่ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับผมต่อกับ ไทยแม็กเที่ยวสุดขีดที่ Neighbor 24 สุขุมวิท 24 คลองเตยกรุงเทพครับ